สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันนะครับ ในรายวิชาภาษาไทยนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบห้า แล้วนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาพูดถึงตัวสะกดนะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องตัวสะกดน่าจดจำอ่ายังจำได้หรือเปล่านะครับ ทบทวนตัวสะกดที่เราเคยเรียนผ่านมานะครับ ในช่วง อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็มีอะไรบ้างครับ หนึ่ง แม่กอกา อะไรครับ แม่กง แม่กลม แม่เกย และแม่เกลใช่ไหมครับ เราเรียนมาแล้ว สี่ มาตราตัวสะกดนะครับ วันนี้คุณครูก็จะพามาทบทวนนะครับ อ่า เดี๋ยวก่อนที่จะทบทวน เดี๋ยวเราจะไป รับรู้จุดประสงค์ของวันนี้ก่อนนะครับ จุดประสงค์ของวันนี้นะครับ ก็คืออธิบายความหมายของมาตราตัวสะกดนะครับ ตรงตามมาตรานะครับ เขียนคำนะครับ ในมาตราตัวสะกดนะครับ มาตราแม่กอกา แม่กง แม่กลม แม่เกย และแม่เกลนะครับ มีมารยาทในการฟัง พูดและ อ่านนะครับ และเขียนนะครับ อ่า เดี๋ยวถ้าเราพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราคุณครูจะมีกิจกรรมก่อนนะครับ อันแรกก็คือปริศนาคำทายนะครับ ปริศนาคำทาย อ่า ไปดูกันเลย อ่ะ เดี๋ยวมาเล่นเกมกันสนุกๆก่อนนะครับ เดี๋ยวมาอ่านพร้อมกันลูก สัตว์นี้คนไทยเลี้ยงไว้ไถนา มีเขาสี่ขา หนูจ๋าตอบไว อ้าว อะไรครับ พวกเราคิดว่าอะไร อ่า อะไรที่ไว้ไถนา อ่า เก่งมากนะครับ เด็กๆ แหม น่าจะตอบได้นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ครับ คืออะไรครับ ควายนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ นี่ คอ นะครับ คอ วอ อายอ ควายนะครับ ดูในมาตราแม่เกยนะครับ เพราะตัวสะกดก็คือยอยักษ์นะครับ อ่า ไปดู ปริศนาต่อไปครับ อะไรเอ่ย อยู่ทะเลกินตม แต่คนงมมันขึ้นมากิน อ้าว อะไรครับ เอ๊ะ สัตว์อะไรกินตม แต่เรา แต่มันต้องเป็นของกินแน่เลย เพราะเรางมขึ้นมา อะไรครับ อ่า ติ๊กตอก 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 อ่า ไปดูกันเลย อะไรเอ่ย อ้าว หอยนั่นเองนะครับ หอย อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น ปูใช่ไหมลูก อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็คือหอย หอยนะไม่ใช่ปู แต่รูปภาพคุณครูจะเป็นปูเสฉวนมานะครับ แต่ว่าก็คือหอยนะครับ อ่า หออยหอยอยู่ในมาตราแม่เกยนะครับ ต่อไปครับ ฉันคืออะไรเอาไว้เย็บผ้า ปลายแหลมหนักหนา หนูจ๋าลองทาย อะไรครับ ที่เอาไว้เย็บผ้า อ่า เก่งมากเลยนะครับ ก็คือเข็มนั่นเองนะครับ ขอเอะมอ เข็มนะครับ ตัวสะกดก็คือมอม้านั่นเองนะครับ อยู่ในมาตราแม่กลมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะครับ ต่อไป ฉันคืออะไร เห็นได้บนหัว เส้น อะไรเนี่ยเส้นคุมไปทั่วไม่กลัวร้อนเลยเอ๊ะอะไรนะ เส้นคุมไปทั่วเอ๊ะจะหมวกไหมเอ๊ะหรือจะเป็นผมอ่าเดี๋ยวไปดูนะครับคำตอบก็คือโอ้ตกใจหมดเลยนึกว่าผีกระสือ นะครับนั่นก็คือผมนั่นเองนะครับผอโอมอผมนะครับอยู่ในมาตราแม่ กลมนะครับจำให้ดีนะ ต่อไป อะไรเอ่ยนะครับตื่นเช้าเชิญขึ้น อ่ะตอนเช้าเชิญขึ้นตอนเย็นเชิญลงผู้คนยืนตรงอ่าอะไรเอ่ย เอ๊ะอะไรนะ อ่ะช่วยกันนึกครับช่วยกันนึก อ่าเก่งมากเลยนะครับคำตอบก็คือนี่เลยนะครับธงชาติไทยนะครับหรือธงชาตินะครับคำนี้ครูจะใช้คำว่าธงก็คือสะกดด้วยแม่กงนะครับทออกงอธงนั่นเองนะครับ ต่อไปเอาอีกสักหนึ่งคำถามก่อนก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกัน อะไรเอ่ย ชื่ออยู่บนฟ้าตัวอยู่ในน้ำ โอ้โหอะไรวะ ช่วยกันนึกครับช่วยกันนึกอะไรเอ่ยครับชื่ออยู่บนฟ้า ตัวอยู่ในน้ำนะครับ จำกันได้หรือเปล่ารู้หรือเปล่า อ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับก็คือดาวนั่นเองนะครับเอ๊ะ ดาวรูปดาวแล้วทำไมมันบอกตัวอยู่ในน้ำ อ่านะครับ ทำไมดาวอยู่ในน้ำที่รู้สังเกตนะครับ ปลาดาวไงครับอ่าชื่ออยู่บนฟ้านะครับ แต่ตัวอยู่ในน้ำไอ้ที่เป็นชื่ออยู่บนฟ้าครับแต่ไอ้ตัวมันอยู่ในน้ำก็คืออยู่ใน ปลาดาวนั่นเองนะครับก็คือดาวดออาวอดาวนะครับเป็นคำของแม่เกิลนะครับอ่าเอามีอีกครับอะไรเอ่ยไม่มีหัวไม่มีหางเดินขวางขวางรีรีอ้าวอะไรอ่ะ รู้กันหรือเปล่า นะครับ อ่านะครับเก่งมากเลยก็คือปูนั่นเองนะครับปออูปูนะครับไม่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กอกานะครับมาตรากอกาอ่ะมาอ่านคำนี้อะไรครับเสียง เสียงอยู่ในแม่อะไรครับเสียง อ่างองูก็ต้องแม่ กงนะครับ กลุ่มไอ้กลุ่มสะกดด้วยตัวอะไรครับอ่ามอม้าก็ต้องเป็นแม่กลมนะครับอ่าต่อไปขโมยเอ๊ะขโมยขโมยสะกดด้วยอะไรครับยอยักษ์ยอยักษ์ก็ต้องเป็นแม่เกยนะครับ นี่อะไรครับว่าว ว่าวก็ต้องเป็นแม่ เกลนะครับวอแหวนนั่นเองนะครับอ่ามาดูอันนี้ครับนาฬิกานาฬิกาเอ๊ะไม่เห็นมีตัวสะกดถ้าไม่มีตัวสะกดจะเป็นอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรครับ แม่กอกานั่นเองนะครับต่อไปกระเป๋า กระเป๋าก็อยู่ในแม่กอกานะครับอ่าเดี๋ยวคุณครูจะพามาอ่านคำศัพท์ นะครับ อ่า นะครับ มาอ่านพร้อมกันนะครับ ควาย หอย เข็ม ผม ธงชาติ ปู กระเป๋า เสียง ขโมย กลุ่ม ว่าว นาฬิกา นะครับ อ่า หลังจากที่เรียนได้คำศัพท์แล้วคุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้ด้วยนะครับ หลังจากเรียน อี พี นี้นะครับ อ่ะ มาดูสรุปของวันนี้นะครับ ก็คือสรุปวันนี้ก็คือมีทั้งหมด สี่ มาตรานะครับ แต่ตามจริงมี ห้า มาตราลูกที่เราเรียนก็คือ อันแรกก็คือมาตราแม่กง จะมีตัวสะกดเป็นงองู ส่วนแม่กลมนะครับ มอม้าก็จะมีตัวสะกดเป็นมอม้า แม่เกยก็จะมีตัวสะกดเป็นยอยักษ์ ส่วนแม่เกลก็จะมีตัวสะกดด้วยวอแหวน และอีกแม่หนึ่งก็คือแม่กอกานะครับ จำให้ดีก็คือจะแม่กอกาเนี่ยจะไม่มีตัวสะกดนะครับ อ่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้วันนี้แล้วคุณครูก็จะมีใบงานนะครับ เป็นใบงานที่ สิบห้า ให้เด็กๆนะครับ ให้นักเรียนจำแนกคำให้ตรงตามมาตรา ก็คือนำคำทั้งหมดเหล่านี้นะครับ มาเขียนลงให้ตรงตามมาตรานะครับ ถ้าเด็กๆไม่สะดวกปริ้นใบงานเด็กๆเขียนลงใส่ในสมุดเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องเขียนคำในกรอบสี่เหลี่ยมก็ได้ ให้นักให้นักเรียนเขียนข้างบนนะครับ เขียนโจทย์ เขียนวันที่ เขียนใบงานที่นะครับ เขียนโจทย์แล้วก็เขียน ห้า ข้อนี้เพื่อเป็นตัวเขียนคำตอบได้เลยนะครับ อ่า นะครับ สำหรับ อ่า ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพส่งคุณครูนะครับ ถ้ายังงงหรือไม่เข้าใจก็โทรมาหาคุณครูได้เลยนะครับ สำหรับ อี พี ต่อไปคุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องคำคล้องจองนะครับ สำหรับ อี พี นี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ตั้งใจทำใบงานด้วยนะครับ